โอ้ยคุณกินเหล้าสับนี้ก็ดีจะเปิดบ่อน
ได้ได้
แค่รู้
กินแล้วซ้ำนี่
เอาขึ้นมาเขาคือเก่า
ได้โกยได้ สองสามสามแล้ว
ได้ ได้ได้ ได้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 มันจะบอกตัวเอง
หลังหลัง
ขอใหม่ค่ะ
ได้เอาก็ตีถึงตะบอกที่จะสู
อย่ากินเบียร์หน่อยเยอะ
สวยสวย
เอาเลยมัน
ได้ได้ ได้อยู่
มาแล้ว
ทำเร็วบอล
ได้ได้ เอาต่อนะ โอ้สวย ได้
ได้
โอ้ยต่อนะ บล็อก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  ดีได้นะ ได้
เล่ากันเนาะ อีปอยไปละ
ได้แล้วมามา
มันก็ติดเออ
มาเลยดี โอ้ มาแล้ว โอ้ ดีบอลเล็กเตะ อุ้ย ได้ ได้ได้ป๊อกปัดมา โอ้ยเดี๋ยว
ผมจะดูงามไหมตรงเลยครับตรงเลย
สวยสวย ได้บอลบอลบอลครับ ป้าแบบเติมได้ป้าคุณ
แล้วแล้ว ได้แม่
ใหญ่แค่ไหนนุชก็ไม่กลัวจ้ะ
ลิ้นขอจักหน่อยกันได้แม่มัน
สวย
มาเบิ่งดู
สี่สาม
อย่าไปยอมเขาแก่ๆทั้งนั้นนะ
หลัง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 
เฮ้ยไม่ออกแล้วนะ
รับไป
เอาให้ได้ เออ
ได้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 
เอาให้ได้ฟาดไปฟาดไป
มันจะมวน
หาปลาไหล
ไปเลย
สวย
นาน
เดี๋ยว
ตาย
ตายจะตายได้ออกวงนี้หรอกก็ตาย
ได้ไหมเบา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 
เอาไหม
เยี่ยมย้อนแล้วบัดนี้
ได้ได้แม่
คนเดียวคนเดียวนะ ได้อยู่ได้
เอาไหมเอาไหม สวยฟาด ประเทศใต้
ได้
อีกรอบอีกรอบ
ได้
โอเค
ได้แล้ว
ได้อยู่ เชือก หลังหลัง
ปิดไปเลย
มาแล้ว
ถูกเลยถูกเลย
ฟาดคืนฟาดคืน
สวยสวย
ครับ ได้ได้
โอ้ยนี่โอ้ยมือ
กลัวกลัว อ่ะเลิศ
ตีบอลตี
เออ ล็อกแล้วล็อกแล้วฟาด
ยังก็ไม่ได้ก็อยู่อยู่